คอนโดที่เราอยู่ตอนนี้ครับคือ CONNER ราชเทวีครับซึ่งที่นี่เป็นคอนโดตึกสูงนะที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรี แล้วก็ห่างจาก BTS ราชเทวีเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง ราชเทวีเนี่ยทุกคนผมรู้สึกว่ามันเป็นทำเลที่แบบค่อนข้างจะเป็นใจกลางเมืองที่ถูกลืมอ่ะนึกออกปะคือเวลาเราบอกว่าคอนโดใจกลางเมืองเราจะนึกถึงสาทรสีลมพระราม4อะไรแบบนี้ หรือไม่ก็แบบสุขุมวิทตอนกลาง พร้อมพงษ์ทองหล่ออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าราชเทวีเนี่ยหลายๆคนอาจจะลืมไปว่ามันห่างจาก BTS สยามเพียงแค่ 1 สถานีเท่านั้นเองนะ แล้วก็มันยังเป็นย่านที่พอจะหาคอนโดที่แบบราคาต่ำกว่า 10 ล้านยังพอมีให้ซื้อ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างเสร็จแล้วพร้อมอยู่ในปี 2024 นะครับ ดังนั้นที่นี่จะมีอะไรบ้างเราจะพาไปเดินดูกัน สาเหตุที่ที่นี่เขาชื่อว่า Conner นะฮะทุกคน เพราะว่าเขาอยากจะให้มันพ้องเสียงกับคำว่า corner โดยคอนเซปต์ของที่เนี่ยเขาออกแบบโดยให้ห้องประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวตึกเนี่ยเป็นห้องมุมนะครับ การเป็นห้องมุมเนี่ยมันจะทำให้ตัวห้องมันได้แสงธรรมชาติเยอะขึ้น มีมุมที่มองเห็นวิวข้างนอกได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งการทำให้ห้องเกินกว่าครึ่งเป็นห้องมุมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่คอนโดปกติมันจะทำได้นะ มันต้องมีการวางแผนมาตั้งแต่แรกนะครับ มันเลยกลายเป็นชื่อที่มาของ Conner ตัวตึกนี้สูง 38 ชั้นนะครับ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 294 ยูนิต ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะเหมาะสมกับขนาดของตัวตึกไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไป จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Lobby ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าลูกบ้านลงมานั่งพักผ่อนอะไรต่างๆ รอรถมารับอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะ partner กับร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะฮะ ก็คือ North Republic โดยที่แบรนด์ของที่ North เขาเอามาใส่ของที่นี่เขาจะเป็นแบรนด์ Republic of FRITZ HANSEN นะครับ FRITZ HANSEN เนี่ยเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังเลยจากเดนมาร์กนะครับ แล้วเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเหมือนกับ iconic design เนี่ยหลายๆชิ้นเลยนะ อย่างตัวนี้เป็นโซฟาชื่อว่า Faun Sofa นะครับ ราคาน่าจะประมาณสัก 4-5 แสนบาท มี 2 ตัวก็ล้านหนึ่งแล้วนะ และข้างหลังเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยอันนี้ชื่อว่าฟรีนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าฟรีหรืออ่านว่า fry FRI อ่ะนี่ก็ตัวหนึ่งเป็น lounge chair ตัวหนึ่งประมาณแสนกว่าบาทนะครับ และเดี๋ยวก็จะมีส่วนอื่นๆอีกในที่กระจายกันอยู่ตามส่วนกลางตรงนี้เป็นหนึ่งในของตกแต่งที่เป็น iconic piece ที่เขาพยายามจะใส่มาที่นี่ ตรงบริเวณชั้นล่างตรงนี้ด้านนอกมันจะมีเป็น courtyard อยู่ด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับสวนเล็กๆ ด้านนอกที่แบบว่าลูกบ้านลงมาพักผ่อนได้ แล้วก็เป็นเหมือนกับ pet zone เพราะว่าที่เนี่ยเขากำลังจะปรับให้เป็นคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้นะ เมื่อก่อนนี้คอนโดที่นี่เลี้ยงสัตว์ไม่ได้นะ เขาเพิ่งจะมีการเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนใหม่บริหารใหม่ให้มันสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ แล้วส่วนห้องที่อยู่ติดกันด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ lounge รับรองสำหรับคนที่มานั่งรอลิฟต์จอดรถนะครับโดยระบบที่จอดรถของที่เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็น auto parking หมดเลย ก็คือขึ้นลิฟต์ล้วนๆ จอดได้ประมาณสัก 70%ของจำนวนยูนิต ซึ่งจำนวนที่จอดรถเนี่ยผมว่าโอเค มันค่อนข้าง make sense กับจำนวนยูนิต แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของคนแถวนี้ที่บางคนก็อาจจะใช้รถบางคนก็อาจจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันจะมีประเด็นอยู่ว่าไอ้ที่จอดรถที่มันเป็นที่จอดปกติที่มันควรจะอยู่บนพื้นหรืออะไรเงี้ยมันมีไม่ได้เยอะมากนะครับทำให้บางทีเนี่ยในช่วงเร่งด่วน หรือในช่วง maintenance lift หรืออะไรเงี้ยมันจะมีปัญหามาแออัดอยู่บริเวณด้านล่างได้นะครับมันเลยอาจจะต้องมีการรอลิฟต์ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับดังนั้นไอ้ห้องนี้รับรองว่าได้ใช้แน่นอนนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 4 ดีกว่า ที่จะเป็นส่วนของ Facility ส่วนกลาง บริเวณชั้น 4 ตรงนี้ทุกคนเขาจะเรียกว่า Recreation Zone นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับอธิบายให้ฟังง่ายๆนะ Co-working space ที่หลายๆคนก็จะลงมาใช้งานพร้อมๆกันได้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะเป็น feel ห้องทำงาน ซึ่งตรงกลางก็จะมีโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะประชุมขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีห้องเป็นห้อง meeting room ที่เป็น private meeting แยก 2 ห้อง มีส่วนของ hot seat กระจายตามจุดใช้งานแบบเดี่ยวๆได้นะครับ แล้วก็นี่ดูสิ มี Iconic Chair อีกแล้ว นี่คือ Egg Chair นะครับ เก้าอี้รูปทรงไข่นะฮะ ออกแบบโดย Arne Jacobsen ตั้งแต่ปีประมาณ 1950 อะไรประมาณนี้นะอายุเก่าแก่มากราคาขายคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 แสนบาทนะ 4 ตัวก็ประมาณล้านหนึ่งโหดมากนะครับ แล้วก็ห้องนี้เดินข้ามมานะ มันจะมีเป็นเหมือนกับโซน amphitheater เป็นเหมือนอัฒจันทร์ แล้วก็นั่งเป็นบน step ขั้นบันไดนะครับ อยู่ติดกับผนังกระจกที่สูงจะหลดฝ้าเลยทำเป็นเหมือนกับ feel double volume ด้วยนะครับ มองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้นะ ซึ่งห้องนี้คือนอกจากจะมาใช้นั่งทำงานอะไรแบบนี้ อาจจะมาใช้ในวันที่แบบอยากจะจัดปาร์ตี้หรือปิดโซนเพื่อแบบจัดอีเวนต์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน Facility ที่มีในคอนโดนี้ ต่อมาเราขึ้นมาที่ชั้น 19 นะฮะ ซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็น Main Swimming Pool ของตัวโครงการ ดูเขาทำออกแบบสระว่ายน้ำนะทุกคน เขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำเนี่ยความยาว 69 เมตรนะ แล้วก็พันรอบตัวอาคารเลย ไปจรดอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้บรรยากาศของตัวสระว่ายน้ำเนี่ยมันดูสวยงามน่าใช้ แล้วก็ออกมาเนี่ยมองเห็นวิวแบบ 360 องศาของตัวกรุงเทพชั้นในเลย แล้วนอกจากตัวสระว่ายน้ำเนี่ยทุกคนที่ผมพาทุกคนมาชั้นนี้เพราะผมอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องระบบน้ำนะฮะที่นี่เขาจะใช้ระบบน้ำที่เป็นระบบ Hydro Smart System ซึ่งนำเข้าจากออสเตรเลีย มันเป็นระบบกรองน้ำด้วยสนามแม่เหล็ก ซึ่งระบบนี้น้ำทุกหยดที่เข้ามาใช้ในโครงการไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยมันจะถูกกรองก่อนชั้นหนึ่งมันจะเป็นการลดตะกัน ลดการเกิดสนิมแล้วก็ทำให้น้ำสะอาดขึ้นโดยรวมนะครับซึ่งน้ำที่ถูกกรองเนี่ยจะมาใช้แน่นอนบริเวณสระว่ายน้ำนี้ในห้องพักอาศัยด้วย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือสวนแนวตั้งนะครับที่เนี่ยมันจะมี vertical garden ซึ่งก็คือเป็นสวนแนวตั้งความสูงกว่า 80 เมตรเลยตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยนะครับมีต้นไม้เนี่ยกว่า 140,000 ต้น ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาเวลาตอนไหนไปนับว่ามันมีถึง 140,000 ต้นแต่ช่างมันเถอะนะคือจะบอกว่าการที่เขาต้องลงทุนกับระบบนี้เยอะๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะสวนแนวตั้งนี้ด้วย เพราะเขาต้องใช้น้ำจำปริมาณมากเลยในการ maintain ให้สวนนี้มันยังดูเขียวชอุ่มอยู่ได้แบบนี้ ซึ่งโครงการนี้มีคนเข้าอยู่มาประมาณปีกว่าแล้วนะ แล้วเขายังดูแลสวนแนวตั้งอันนี้ได้ค่อนข้างดีเลย ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าประทับใจสำหรับที่นี่ ชั้นนี้เป็นชั้น 19 เป็นส่วนของสระว่ายน้ำขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้น 20 นะครับ ชั้น 20 ก็จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนส มีห้องโยคะ มีพื้นที่ bodyweight นะครับ เครื่องเล่นต่างๆ จะใช้ของยี่ห้อ Technogym อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของตัวโครงการนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องกันว่าห้องเขาเป็นยังไงบ้าง ห้องแรกสุดที่เราจะพามาดูนะฮะทุกคนห้องนี้จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 34.9 ตารางเมตร โดยทางโครงการเขาจะเรียกห้องนี้ว่าห้อง loft ซึ่งอย่างที่เห็นห้องนี้จะเป็นห้องเพดานสูงนะ สามารถต่อเติมเฟอร์นิเจอร์ขึ้นไปข้างบนเป็นชั้น 2 ได้ ซึ่งถ้าเกิดเรานับรวมพื้นที่ที่อยู่ข้างบนด้วยเนี่ยมันจะได้พื้นที่รวมกันประมาณสัก 51 ตารางเมตรเลย ซึ่งถือว่า sizing ค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับห้องนี้ แล้วก็ราคาขายของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 9 ล้านกว่าบาท ผมพามาดูฟังก์ชันในห้องตรงนี้กันดีกว่า เริ่มจากตรงจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เลย มันคือ โซฟานั่งดูทีวีliving area นะครับ ก็ลักษณะของพื้นที่ตรงนี้คือเขาเอาแบบ living อ่ะมาตั้งอยู่กลางห้องเลยทำโซฟานั่งดูแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ทำเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์ขึ้นมาที่แบบว่าเป็นเตี้ยๆหน่อยนะ สามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งชงกาแฟทำงานอดิเรกของเราได้ มี coffee table ตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ อิริยาบถก็คือเราสามารถแบบนั่งเอาขาวางพาดแบบนี้อุ้ย ดูทีวีใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดได้ ด้านข้างตรงนี้จะเห็นว่าติดกับผนังกระจกนะครับที่สูงจรดฝ้าเลย แล้วก็จะได้แสงธรรมชาติปริมาณมากเลยนะครับ เข้ามาในตัวห้องทำให้ห้องเนี่ยแม้ว่าพื้นที่มันจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันรู้สึกว่ามันโปร่งมันน่าใช้งานนะครับ ทีนี้ผมพามาดูพื้นที่ทางฝั่งนี้กันต่อนะ คือมันจะมีstep บันไดเยอะนิดนึงนะครับ บ้านหลังนี้ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้เราจะมาส่วนยังส่วนครัวนะครับ ซึ่งพื้นที่ครัวเนี่ยเขาให้มาเป็นครัวปิดที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าสามารถประกอบอาหารได้เล็กๆ น้อยๆ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ ตู้เย็น built-in นะครับให้มาเป็นของยี่ห้อ Goldene แล้วก็ตรงนี้มีเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนิดหน่อย มีอ่างล้างจานนะครับ เตาไฟฟ้า hood ดูดควัน แล้วก็มีไมโครเวฟด้านล่าง ตรงนี้ก็คือมันก็ไม่ได้เน้นประกอบอาหารอะไรมากหรอก ทุกคนอาจจะใช้ผัดกับข้าวผัดพาสต้าอะไรเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ใช้ไลฟ์สไตล์ในเมืองก็อาจจะแบบว่าซื้ออาหารสั่งอาหารเข้ามากินนั่นเองนะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่แอบไม่ค่อยชอบคืออันเนี้ยประตูสไลด์เนี่ย คือมันเปิด 3 ตอน ซึ่งเปิดออกได้กว้างนะ อันเนี้ยข้อดีคือเปิดกว้าง แต่ข้อเสียคือมันเปิดได้ด้านเดียว มันเปิดอีกด้านหนึ่งไม่ได้ ซึ่งแอบรู้สึกว่าแบบ เพิ่มตังค์อีกหน่อยเองอะแล้วเดินมาทางนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เรียกว่าฟังก์ชันตามปกติแหละ มีอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ shower box อะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้ตามฟังก์ชันของมัน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น จุดวางเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งเขาจะมาแอบไว้ใต้บันได ก็เรียกว่าใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยแหละ ตรงนี้เขาทำการปูกระเบื้องไว้ด้านล่างด้วยทำให้ใช้มันเป็นฟังก์ชันเปียกได้นะครับ แล้วก็มีการใส่เป็นเหมือนกับชั้นวางของอยู่ด้านหลัง วางพวกแบบขวด detergent อะไรของเราได้ ก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดที่วางเครื่องซักผ้านั่นเอง แล้วเวลาเครื่องซักผ้ามันทำงาน มันก็จะมีบานปิดแบบนี้ช่วยทำให้เสียงมันเงียบลงหน่อยนึงด้วยนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ดูไอเดียการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นิดนึงนะทุกคน คือถ้าเราสังเกตเดินมาทั่วห้องตรงนี้ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปคือโต๊ะกินข้าว ห้องนี้ไม่มีโต๊ะกินข้าวใช่ปะเขาเลยออกแบบเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ให้มันสามารถ นั่ง กินข้าวบริเวณนี้ได้เมื่อกี้เราใช้โต๊ะตัวเดียวกันนี้drip กาแฟใช่ไหมแต่ว่าเขาทำตรงนี้ให้มัน step มันลดลงมานิดนึงทำให้เราสามารถมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่า ผมชอบนะเขามีการใส่ไอเดียใส่ความคิดมาให้กับเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วด้านข้างตรงนี้ก็คือเป็นลิ้นชัก สามารถเปิดเก็บของอะไรต่างๆ ได้หมดเลย ใต้โซฟาก็เป็นลิ้นชักเก็บของได้ ภายในห้องที่มันแบบพื้นที่ไม่ได้เยอะแบบนี้การเก็บของอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆนะครับ เพราะมันจะทำให้ห้องไม่รก ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของตู้รองเท้านะครับ แล้วตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้อง อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง คืออันเนี้ย มันเป็นของเล่นที่ทางโครงการนี้เขาให้มา คือมันจะเป็นไม่เชิงของเล่นหรอก มันเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะ มันคือ mailbox นะครับ ตรงนี้จะมีช่องสำหรับแบบให้หย่อนจดหมายอยู่ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีเหมือนเป็น hook อะที่เอาไว้แขวนกุญแจอะไรเล็กๆน้อยๆเก็บอะไรที่มันแบบเป็น item ที่เราเอาไว้ใช้ก่อนออกจากบ้าน กลับเข้าบ้านมาก็เปิดตรงนี้แล้วก็เก็บ แล้วก็ปิดประตูอันนี้เข้าไป ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศเล็กๆนะครับที่มันสามารถเปิดปิดได้ ถามว่ามันจะมีไปทำไม คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับจุดที่ทำให้มันมีความแตกต่างของอากาศ แล้วสมมุติเราเปิดตรงนี้ แล้วเราเปิดหน้าต่างภายในห้องเนี่ย มันถึงจะมีลมที่ flow ผ่านกัน ถ้ามันไม่มีช่องนี้เลยอ่ะ แปลว่าเราต้องเปิดประตูนึกออกไหม แต่ถามว่ามันช่วยเยอะขนาดนั้นไหมมันอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะมาก เพราะว่ารูมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีดีกว่าไม่มี ต่อมาพอเราขึ้นมาชั้น2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องนอนครับผม ซึ่งจริงๆพื้นที่ชั้นเนี้ยไม่ได้มีอะไรเลยนะเป็นแค่เตียงนอนแล้วก็มีพื้นที่วางทีวีปลายเตียงนิดหน่อยอันนี้เสียบทีวีได้เพราะว่าเขาทำปลั๊กไว้ที่พื้นแล้วก็เขาทำเป็นผนังกระจกทั้ง2ด้านเพื่อให้ห้องข้างบนเนี่ยมันมีแบบความโปร่งเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกทุกคนสามารถเก็บเสื้อผ้าได้ประมาณนึงเก็บ accessory เก็บอะไรได้ก็มีพื้นที่ระดับหนึ่งซึ่งบางคนจะรู้สึกว่าเราต้องอาบน้ำข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาแต่งตัวข้างบนซึ่งมันทำให้บางทีมันอาจจะเกิดความไม่สะดวกบ้างหรือบางทีเราอาจจะต้องขนเสื้อผ้าลงไปแต่งตัวข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ extra ที่มันได้เพิ่มขึ้นมาทำให้ห้องนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าห้อง loft สไตล์แบบนี้มันวัยรุ่นเกินไปหน่อย step บันไดมันเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่มันใหญ่ขึ้นที่เป็นห้อง Junior Penthouse Junior Penthouse ครับห้องนี้พื้นที่ 173.5 ตารางเมตรนะราคาขายอยู่ที่ 68.8 ล้านอีกนิดเดียวก็ 70 ล้านแล้วห้องนี้จริงๆไซส์มันใหญ่มากเลยเพราะว่ามันเกิดจากการเอาห้องเล็ก 3 ห้องมา combine รวมกันนะครับซึ่งเป็นห้องที่อยู่ในแนวเดียวกันของตัวตึกเลยหมายความว่าพอมันรวมกันปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นห้องหน้ากว้างขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่ตั้งแต่ผนังด้านหนึ่งของตัวตึกไปจรดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นห้องที่หน้ากว้างมากๆฟังก์ชันของห้องนี้ก็มันก็เหมาะกับการอยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวเนาะ อย่างตรงนี้มันจะเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าวก่อนเลยนะครับโต๊ะกินข้าวก็เป็น dining ที่แบบว่าวางโต๊ะขนาด6ที่นั่งไว้ได้แต่สมมุติว่าเราจะขยายให้มันเป็นสัก8ที่นั่งจริงๆก็ยังพอทำได้นะให้มันรองรับสมาชิกได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของครัวนะครับครัวจะอยู่ติดกับบริเวณทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้เลยก็ฟังก์ชันเนี่ยลักษณะเป็นครัวเปิดแบบนี้มีเคาน์เตอร์ island วางอยู่ตรงกลางมี sink สำหรับล้างจานอยู่บริเวณนี้ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะได้ตู้เย็นแบบฝังของโกเรนเย่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องมาเป็นพวกตู้เก็บของอะไรต่างๆนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ตู้มันจะตื้นๆนิดนึงเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งเสานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาก็จะเป็นส่วนของการทำอาหารและก็จะมีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันเตาอบอยู่บริเวณด้านล่างแบบนี้นะครับมีพื้นที่สำหรับใส่พวกเครื่องล้างจานได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้า จริงๆครัวมันไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่เขาก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะมีพื้นที่เก็บของอะไรได้ค่อนข้างที่จะพอสมควรพื้นที่ของครัวเนี่ยถ้าเทียบกับขนาดว่ามันเป็นขนาด 3 bed เนี่ยถือว่าก็ไม่ได้ใหญ่หรือก็ไม่ได้เล็กมากนะครับแต่ว่าผมแอบติดนิดนึงตรงที่ว่าผมอยากให้มันเป็นครัวแบบมีแบรนด์นิดนึงแบรนด์เนมนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันเป็นครัวแบบปกติเป็นครัว custom made ก็เลยแอบรู้สึกเสียดายไปนิดนึงสำหรับห้องราคานี้นะแต่ไม่เป็นไรเราเดินมาฝั่งนี้กันต่อซึ่งจะเป็นส่วนของ living area นะครับส่วนของ living area ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งดูทีวีลักษณะพื้นที่คือรองรับโซฟาขนาดใหญ่ได้มี armchair 2ตัวติดทีวีอีกผนังอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นเหมือนกับทำเป็นลูกเล่นเหมือนมีเตาผิงด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับ ลักษณะของห้องนี้ที่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ พอมันเป็นห้องหน้ากว้างเนี่ยมันจะได้กระจกเยอะ แล้วมันจะทำให้ในทุกๆฟังก์ชัน มันจะได้แสงธรรมชาติทำให้รู้สึกว่ามันพื้นที่มันไม่อับ แล้วก็เดินถัดเข้ามาอีกหน่อยก็เป็นส่วนของห้องนอนละ อันนี้จะเป็นหนึ่งในห้องนอนทั้ง 3 ห้องของยูนิตนี้นะครับ ข้อดีของยูนิตนี้คือเนื่องจากมันเกิดจากการเป็นห้อง combine รวมกันใช่ปะมันทำให้ไซส์ของห้องนอนทุกห้องเนี่ยมันมีขนาดพอๆกัน มันไม่ได้มีเหมือนกับไม่ได้มีใครด้อยกว่าใครอะนึกออกไหมบางคอนโดมันจะได้แบบ master bedroom ใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่ได้ห้องนอนเล็กๆ แบบจิ๋วๆอะแต่ห้องนี้sizing มันพอๆกันนะครับ พอจะมีพื้นที่อยู่ วางเตียง 6 ฟุตได้ โต๊ะหัวเตียง 2 ฝั่งสบายๆนะครับ ปลายเตียงใส่พวก armchair หรือเฟอร์นิเจอร์อีกเพิ่มเติมอีกหน่อยก็ได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางพวก sideboard เก็บของอะไรเล็กๆ น้อยๆภายในห้องได้ แล้วก็ยังได้ผนังกระจกแบบเข้ามุมด้วยทำให้เวลาเรามองออกไปข้างนอกมันจะได้วิวที่แบบว่าดูเปิดโล่งสบายตามากกว่าได้แสงธรรมชาติเยอะกว่า ส่วนเดินเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกับ walk-in closet นะครับ ห้องน้ำก็ให้มาแบบ full function ใช้งานตามปกติ แต่แค่อาจจะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำ ส่วน walk-in closet เนี่ยก็พื้นที่ให้มาพอสมควรเลย ผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่อาศัยคนเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอ แต่ถ้าเกิดอยู่ 2 คนอาจจะต้องแบ่งๆกันหน่อย เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนอีก 2 ห้องนะ master จะอยู่ข้างใน แล้วห้องนี้จะเป็นห้องเล็กนะครับ แต่พามาดูฟังก์ชันตรงนี้ก่อน ที่เขาเป็นผนังที่เว้าเข้ามานะทุกคน แล้วเขาก็จะทำเป็น ตู้เก็บรองเท้านะครับ ซึ่งสามารถใส่รองเท้าได้เยอะพอสมควรเป็น 10 คู่เลย แล้วมันสไลด์เพื่อเปิดออกให้เห็นตู้ไฟที่อยู่ด้านหลังได้นะครับ คือจริงๆฟังก์ชันนี้เขาต้องการจะซ่อนตู้ไฟแหละ ให้มันแบบว่าดูสวยงามด้วย แต่ว่าเขาอยากให้มันได้พื้นที่เก็บรองเท้าเพิ่มขึ้นด้วย เขาก็เลยทำเป็นฟังก์ชันสไลด์แบบนี้ ซึ่งก็เป็นไอเดียการแก้ปัญหาที่ดีนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยก็ใช้งานแบบอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ตามปกติ เพราะว่าห้องน้ำนี้มันจะทำหน้าที่เป็น support ของห้องนอนห้องนี้ ซึ่งห้องนอนห้องนี้จะเป็นห้องที่ไซส์เล็กที่สุดในบรรดาทั้ง 3 ห้องนะครับ แต่มันก็ยังพอมีพื้นที่ระดับหนึ่งนะทุกคนยังวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ มีพื้นที่แบบเป็นโต๊ะทำงาน slash โต๊ะแต่งหน้าอยู่อีกมุมนึง ส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะมาหลบอยู่หลังประตูทางเข้าอยู่บริเวณนี้ ขนาดของตู้เสื้อผ้าอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็พอใช้งานได้ ข้อดีของห้องนี้คือมันยังได้ผนังกระจกยาวตลอดแนวอยู่นะครับ ได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลย แต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือมันไม่ได้มีห้องน้ำในตัว ต้องเดินออกจากห้องไปอาบน้ำตรงห้องนี้เท่านั้นเอง ส่วนห้องสุดท้ายก็จะเป็น Master Bedroom นะครับ ซึ่งห้องนี้จริงๆ ขนาดของมันเนี่ยมันเท่ากับห้องนอนห้องแรกที่ผมพาไปดูมาเลยนะ แต่ว่าห้องนี้เขาไม่ได้กั้นผนังตรงนี้ขึ้นมา มันเลยทำให้ space ของห้องนี้มันดูใหญ่ขึ้น ดูพิเศษขึ้น สิ่งที่เขาทำคือเขาใส่เป็นเตียงขนาด 6 ฟุต ขนาดใหญ่วางไว้ตรงกลางห้องแบบนี้เลย แล้วก็บิ้วหัวเตียงรวมกับฟังก์ชันที่เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะแต่งหน้าตรงนี้ อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับแบบเวลาเราไปตามรีสอร์ทตามโรงแรมอ่ะ แล้วเขาจะชอบจัดฟังก์ชันแบบนี้ เพราะว่า มันจะเหมาะกับการชมวิวนะฮะ เพราะว่าเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นวิวด้านนอกด้วยใช่ปะมันจะคล้ายๆเวลาเราไปตามแบบโรงแรมต่างๆ ที่แบบวิวมันสวยๆ มันก็จะได้ฟังก์ชันประมาณนี้ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า แล้วก็ถัดไปด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ฟังก์ชันของ Unit Junior Penthouse อันเนี้ยโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการอยู่อาศัยเป็นครอบครัวมากเลย คือแบบเป็น 3 bed 3 bath แล้วก็รองรับสมาชิก 4-5 คนได้ ทำครัวได้ มีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ space ก็เยอะพอที่จะแบบจัดฟังก์ชันอะไรต่างๆ ได้ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ว่ามันก็อาจจะสูงตามพื้นที่ที่มันเพิ่มขึ้นมาด้วย โดยสรุปของ CONNER ราชเทวีเนี่ยทุกคนผมขอพูดเรื่องรูปแบบห้องก่อน รูปแบบห้องเนี่ยผมว่ามันตามงบแล้วก็ตามการใช้งานของเราอยู่แล้ว ใครงบน้อยก็เลือกห้องเล็ก ใครงบเยอะก็เลือกห้องใหญ่ แต่สาเหตุหลักที่คนจะมาซื้อที่เนี่ยผมว่ามันมีอยู่ 2 เรื่อง อันแรกคือทำเล อันที่ 2 คือรูปแบบของโครงการ เรื่องทำเลเนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยว่าราชเทวีมันเป็นทำเลแบบใจกลางเมืองที่ถูกลืมนิดนึงเพราะคนมักจะไปนึกถึงทำเลโซนอื่นมากกว่า แต่มันจะค่อนข้างสะดวกมากเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบทำงานอยู่ในโซนแบบพญาไท ราชเทวี ถนนเพชรบุรี ประตูน้ำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าไปถึงแถวแถวบรรทัดทองสามย่านก็ยังพอได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณอาจจะเป็นแบบ เด็กจุฬาที่กำลังศึกษาอยู่ในโซนนี้มหาลัยก็อยู่ใกล้ๆ มันก็น่าจะแบบทำเลนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอันที่ตอบโจทย์ เพราะว่ามันไปสยามก็ไม่ยากนะครับ แต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกเหมือนกันว่าในโซนเดียวกันเนี้ยมันก็ที่นี่มันไม่ใช่ตัวเลือกเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้ไง มันก็มีโครงการคู่แข่งอีกเหมือนกัน แล้วถามว่าทำไมถึงจะต้องมาเลือก CONNER ราชเทวีใช่ปะมันก็จะลงมาที่เรื่องของรูปแบบโครงการนะครับ การตกแต่งของที่เนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้สวยดี คือเป็นสไตล์ออกจะ modern หน่อยนะครับ แล้วก็เน้นการคุมโทน คุมธีมสีที่มันจะมีความแบบเท่ๆนิดนึง มีความแบบว่า cool ๆนิดนึงไม่เหมือนที่อื่น แล้วเขาก็จัดพื้นที่ของส่วนกลางออกมาได้น่าใช้ มีหลากหลายฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีลูกเล่นของแบบสระว่ายน้ำสวนแนวตั้งที่ทำให้โดยรวมของมันดูน่าใช้มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เป็นคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ Pet Friendly แต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องที่เราต้องพิจารณาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของที่จอดรถ เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นระบบ auto parking หมดเลยใช้ลิฟต์ทั้งหมดเลย ดังนั้นในช่วงเวลาแบบ rush hour เนี่ยมันอาจจะมีความไม่สะดวกอยู่บ้าง ก็เป็นสิ่งที่เราต้องแลกมานะครับ แล้วก็ในย่านเดียวกันนี้ ที่นี่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุด เป็นของพรีเมียมที่เราจะต้องจ่ายแพงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ CONNER ราชเทวีนะครับ ตอนหน้าจะไปดูที่ไหนอีกต้องโปรดติดตามใน Channel BoomTharis นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย